นางเอกกขึ้นคอนโดพระเอกขอหุยเพจฉันว่าและคู่เนี้ต้องมีอะไรเธอคิดเหมือนกันปะเดี๋ยวก็รักเดี๋ยวก็เลิกคนนะไม่ใช่กระดาษทิชชู่ใช้เปืองจ้าง ฉันว่านะไม่เกิน2เดือนอ่ะเดี๋ยวก็เลิกกันเธอว่าปะ